เดี๋ยวจะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะนะครับ ลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับผม มาอัปเดตสถานการณ์หน้าเวทีครับ หลังจากที่เดินทางไกลนิดหน่อยนะครับผม โอ้ย พี่น้องมาปูสาดตั้งมาหลายพุ่นล่ะ
แม่เอ๋ย
ปูฮอดใต้รถบัสอ่ะ
สาวเศรษฐี แต่ว่าใจประสบการณ์การทำหนังสือเลยว่า ใจหักใจนั้นบ่มีใจเปลี่ยนแปลง น้องนี่มันแต่อาย หลายปากอี
ครับพี่น้อง
อาเมีย
FC ท็อปธนาชัยครับ มาหลายแล้วครับ สาด
กลับไปทางนั้น
หมุนฮอดใต้เวทีครับพี่น้อง โอ้ เจ๋วเลย สุดยอด
อยากให้เจ้าได้เป็นคนหาคนดี
นี่ครับเวทีข้างนี้เสร็จแล้วนะครับ ทางพุ้นก็ใกล้จะเสร็จแล้วอีกชั้นหนึ่ง ส่วนด้านหลังน่ะเสร็จแล้ว กำลังขึ้นข้างนี้นะครับ แล้วก็วางแป้นวางหยัง เพิ่นก็สิได้พักกินข้าวนะครับ ทีมเวทีเฮา
ออกไปบ่ได้ เด็กน้อยจังได๋กุญแจมาล็อกห้องหลวงพี่ไว้ เดี๋ยวฮอดนั่นนี่
พี่จ๋า ลีลาวดีคิดฮอดหลวงพี่ ลีลาวดีอยากเห็นหน้าหลวงพี่ เปิดประตูออกมา เปิดประตูออกมาก่อน
กลับคืนไปซะลีลาวดี
กลับจังได๋ บ่ทันได้เห็นหน้า
อย่ามาเว้ายากเด้ ฝาบานโคละพางไปได้บ่
น้องนะ ปูสาดแล้วล่ะ
มันสร้างเว้ายากแท้
หลวงพี่
หมอลำก็เล่น โอ้ สุดยอดเลยครับ
เริ่มมาได้แต่แรกพบประสบ
อากาศร้อนครับมื้อนี้ หาหม่องอยู่บ่ค่อยได้
ตำรวจทหาร มาหาบัตรสีเหลือง แสดงว่ามาวัดที่นี่มันมาพาที่มาเนี่ย กลับคืนไป
หนองเรือขอนแก่นนะครับ วัดไตรมิตรนะครับ
อย่ามาเว้ายากเด้ ตำข้าวแห้งบ้านได้คุ้มตาเด้ บัดนี้คุ้มตาข้าวแห้งอะไร
ใต้รถก็เต็มนะครับ มนปูฮอดใต้รถครับพี่น้อง ยอดหลาย
ว่าจังไดก็สิบ่กลับนี่บ่
ว่าเพิ่นมักแฮงซั่น
บ่ไปเด้อ
เพิ่นมักหมอลำแฮง
คันบ่กลับบัดนี้อู้หมาวัดใจได้บ่นี่
รถก็รอเฮา
หมาวัดยังให้อยู่
รถเฮาก็รอเขาจอดประจำตำแหน่งนะครับ
หลวงพี่ตัดขาดที่น่าบดีดีสิ
ตัดขาดเบิดสุอยางแล้ว
ซอยหยัง
มันเป็นสันลีลาวดีบ่รบกวนหลวงพี่
ให้ซอยหยังล่ะ
ลีลาวดีขอถามหลวงพี่จะสองคำได้บ่
ถามอีหยังอีก
ของสองคำบ่เอาสิ
บ่ได้ห่วงหยังแล้วซุมื้อนี้
บ้านสองหลังกับบ่ห่วงบ่
นี่มาปูอีกแล้วครับ
ตัดขาดเบิดสุอยางแล้ว
มันเป็นสันลีลาวดีกับสิตัดขาดจากหลวงพี่
จับจองสถานที่ไว้หลายแล้วนี่พี่น้อง บ่ใหญ่หม่องซั่นใกล้เวทีโพด
ขายรถขายบ้าน
เอาเดี๋ยว ขายบ้านแล้วเจ้าจะอยู่ไสล่ะบัด
หัวไม่อยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวผัวไป
เออเจ้าก็สิ
เดี๋ยวจะเข้าไปซะนะ
เป็นยัง
เดี๋ยวหลวงพี่ไปหาพระครู่ก่อน
ผู้น้องบอก
ไอ้พระครู่ศีล
ไม่ตายไม่ตาย
ว้า คักไร
จำไปนะ ถ้าผัวมาที่เราผัวบ่กลับบ้าน
ปูฮอดใต้เวทีเอ้ยใต้รถครับ
บอกเลย มึงสิกลับบ่กลับบ่กลับกูเอาผัวใหม่เดี๋ยวนี้
เออ
รับรองว่าไม่เลย
ฮ้อนครับมื้อนี้
แต่ว่าเขาวางสิได้แล้วว่าดี สำหรับผู้ชาย
บรรยากาศร้อนๆนะครับ
ที่สิหาผู้หญิงมาเป็นลูกเป็นเมียเขาว่าสังเกตที่พอ
พี่อาร์ต FC ป๋อมแปมนะครับ ท็อป
สังเกตที่พออย่าเอาเด็ดขาด
FC ท็อปธนาชัยนะครับ
พอหนึ่งสังเกตซุ้มนิสัยฝีปากเป็นว่า ซุ้มไม่ด่าผัวเก่งเลย
มุนว่าใต้รถไปปู
พอสองนี่มัน
ย่านนั้น จวงบ่ทัน
สังเกตซุ้มถูกน้องนั่นได้ อย่าเอาเด็ดขาด ซุ้มนี่เพื่อนยังนั่งเล่นไพ่เบิดมือเลย
อ๋อ บัว บัว
พอตามนี่มัน สักมองนั้นสักมองนี้สักน้ำตัวน้ำตัว
อะไรครับตรงนี้
จ้า
นะครับ
สงสัยว่าเป็นอย่างผู้ยิ่งมาสักอยู่ที่อะไรใต้ท้องน้อย
จักแล้ว
มันอยู่ใกล้ห้างมันเนาะ นี่สักหลายแท่งของเขา
ที่เราใกล้เสร็จแล้วครับ เหลือแค่คอหน้านะครับทีมงานเขาก็จะได้ลงของลงหยังได้นะครับ <laughs> แม่เพิ่นมักหมอลำ
ขึ้นสวรรค์สันตาก็อาสาปีตา ได้เป็นผู้อายชายคนผู้บอกเป็น ว่าแต่ยังที่บอก ไป ลาจงตัว
นี่พูดของทีมงานนะครับมันของ <laughs> ของทีมงานเขาปูนอน <laughs> มาครับพี่น้องครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทันได้มาจับจองสถานที่นะครับหมอลำปีแรกนะครับอยากให้พี่น้องมา รับชมผลงานกัน รับชมผลงานครับหมอลำปีแรกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับหลายคนที่ยังไม่ทันได้เคยเบิ่งนะครับ ก็เคยมาเล่นหนองเรือเทื่อนึงแล้วไปเล่นอยู่วัด อยู่น่าจะอยู่ในวัดป่าอย่างนี้แหละจักอย่างครับพี่น้องผมจำไม่ได้ โดนแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองที่มาหนองเรือนะครับ พูดล่ะ เพิ่นได้หมุนปูฮอดใต้รถครับพี่น้องว่ะ จับจองสถานที่ตรงนี้มันเป็นกลางเวทีพอดีนะครับเนี่ย อันนี้กับมาตะวินแล้วครับนี่ ตะวินญี่ปุ่นกับมาตะวินแล้ว งานฟรีครับพี่น้องมาครับประเด็นยังไม่ทันได้มานะครับพี่น้องทางหนองเรือนะครับ งานฟรีครับพี่น้อง เริ่มทำการแสดง3 ทุ่มจนฮอดตลอดสอดแจ้งนะครับฝากพี่น้องครับทางหนองเรือทางขอนแก่นนะครับให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องติดตามรับชมช่องลุงปิยะนั้นนะครับผม ลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำนะครับฝากพี่น้องมาเพียงแค่นี้ครับขอกราบสวัสดีครับ